สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะได้เวลามากัดให้สะบัดกับเรา3คนในคู่กัดสะบัดข่าว
คู่กัดสะบัดข่าว มาเจอกับเรา3คนแบบนี้นะครับมีผมชนะคุณชิสาคุณดาวสุภัสรานะครับเรื่องของสภาพอากาศวันนี้ดูเหมือนว่าจะเข้าหน้าหนาวจริงๆแล้วนะสองสาว
ค่ะ ลมหนาวพัดมาแล้วรู้สึกได้ในพื้นที่กรุงเทพ
โดยเฉพาะช่วงเช้าๆเปิดหน้าต่างออกมาเอ้ยอากาศดีนะช่วงเนี้ย
อากาศภาคกลางดีแต่
แต่เราต้องควรต้องระวังฝนใช่ไหม
ฝนภาคใต้สิคะหนัก
อ๋อใช่
แล้วตอนนี้ภาคใต้ก็เจอกับเรื่องของฝนฟ้าคะนองน้ำท่วมหลายพื้นที่ทั้งภูเก็ตสุราษฎร์นครศรีเลยรวบรวมมาให้ดูกันหน่อยนะคะโดยสถานการณ์ที่จังหวัดภูเก็ตเนี่ยฝนตกในพื้นที่ตำบลกะรนและตำบลฉลองน้ำป่าเนี่ยโอ้โหไหลหลากท่วมพื้นที่เลยค่ะ
ตอนนี้รถไปไม่ได้นะครับตอนนี้ รถดับเป็นแถวเลยครับตอนนี้ ให้หลีกเลี่ยงเส้นทางโคตรถนนนะครับให้ไปทางอื่นแทน เพราะน้ำมันไหลแรงมากๆเลยตอนนี้
โอ้
แบบนี้เลยค่ะ
ครับ
น้ำหลากมาในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตแถบพื้นที่ตำบลกะรนและตำบลฉลองอำเภอเมืองช่วงเย็นเมื่อวานนี้เองค่ะน้ำป่าสีโคลนไหลมาจากภูเขานะคะระดับน้ำประมาณ 60-80 เซนติเมตรมวลน้ำไหลเชี่ยวกรากท่วมถนนมิดเลยค่ะตรงนี้คือตลาดนัดพอเพียงแล้วก็ซอยโคกตะโนดตำบลกะรนแล้วไม่แค่นั้นน้ำยังไหลท่วมพื้นที่ตำบลฉลองถนนหลายสายสัญจรไม่ได้ต้องใช้รถใหญ่เท่านั้น เนื่องจากว่ามวลน้ำเนี่ยท่วมขังสูงการจราจรก็ติดขัดบางคันก็คือไปไม่ได้นะคะบางคันหนีทันก็รีบขับหนีบางคันหนีไม่ทันก็โดนน้ำเข้าเครื่องเสียหายไปเหมือนกันค่ะ นอกจากภูเก็ตแล้วไปดูสุราษฎร์หน่อยที่อำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีฝนตกหนักต่อเนื่องผลทำให้มวลน้ำป่าจากตำบลปากหมากอำเภอไชยาไหลบ่ามาท่วมพื้นที่เศรษฐกิจโดยเฉพาะในพื้นที่ตลาดไชยาค่ะน้ำเนี่ยนะสูงขึ้นรวดเร็ว 30-50 เซน
อุ้ย
ชาวบ้านขี่มอไซค์อยู่ดีๆเนี่ยค่ะ
โอ้โหเครื่องดับพี่
คนไปไม่ได้ก็ต้องเข็นเอาแล้วล่ะค่ะเดือดร้อนกัน40ครัวเรือนทหารหน่วยงานกู้ภัยต่างๆก็ต้องมาช่วยกันอพยพกลุ่มเปราะบาง
ครับ
โดยเฉพาะผู้สูงวัยติดเตียงอะค่ะให้ไปพักพิงที่อำเภอไชยาเนี่ยค่ะก็เป็นสถานการณ์ที่หลายหน่วยงานลงไปช่วยเหลือกันจังหวะนี้คุณผู้ชมเจ้าหน้าที่เขาเป็นยังไงไปดูกันหน่อยค่ะ
นี่
อะไรนั่นเนี่ย
โอ้ต้องเคลื่อนที่กันแบบนี้นะผู้สูงอายุนะ
ค่ะ ใช่ค่ะเดินเหินลำบากนะคะบางคนคือติดเตียงเลยต้องใช้วิธีแบบนี้ส่วนที่นครศรีธรรมราชมีการเฝ้าระวังเป็นพิเศษเนื่องจากน้ำตกพรหมโรคอำเภอพรหมคีรีซึ่งเป็นต้นน้ำสำคัญเนี่ยมีปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นอย่างมาก
ครับ
น้ำไหลเชี่ยวกรากฝนตกหนักทำให้เจ้าหน้าที่อุทยานเตรียมปิดน้ำตกทั้ง6แห่งในเขตอุทยานแห่งชาติเขาหลวง
ครับ
แล้วก็เตรียมให้พื้นที่ลุ่มต่ำท้ายน้ำเนี่ยพร้อมรับมือด้วยล่าสุดสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนครศรีธรรมราชแจ้งเตือนประชาชนใน 12 อำเภอได้แก่อำเภอเมืองอำเภอชะอวดอำเภอเฉลิมพระเกียรติปากพนังท่าศาลาและขนอมให้เฝ้าระวังน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่มตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง 22 พฤศจิกายนนี้ใครที่อยู่ทางใต้มีญาติญาติอยู่นะคะถ่ายภาพหน้าจอนี้ส่งไปก็ได้เตือนภัยเฝ้าระวังน้ำป่าไหลหลากดินโคลนถล่มแหมมันเป็นแบบนี้เกือบจะทั่วประเทศ
ก็ทุกปีจะเป็นในช่วงนี้แล้วทางใต้เนี่ยเวลามันท่วมเนี่ยหลายคนก็มองว่าน้ำมันจะไหลลงทะเลแ
ใช่ อืม
ค่ะ
ต่ในช่วงนี้น้ำทะเลมันหนุนก็เลยทำให้การระบายน้ำเนี่ยมันลำบากน้ำก็เลย
ค่ะ
ค่ะ
ท่วมแบบนี้
เพราะฉะนั้นประมาณ 1-2 เดือนหลังจากนี้ไปภาคใต้นี่แหละเป็นจุดที่จะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของฝนแล้วก็ปริมาณน้ำให้มากเลยนะคะส่วนน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาพื้นที่จังหวัดนนทบุรีแม้ว่าจะไม่มีฝนตกลงมาเพิ่มแต่น้ำมันยังทยอยมาเรื่อยๆนะมันจะใช้เวลาประมาณ2สัปดาห์นะคะในการไหลมาจากด้านบนน้ำมันยังเชี่ยวกรากอยู่เลยนะคะในแม่น้ำเจ้าพระยาเลยทำให้เรือลากค่ะเสียหลักพุ่งไปชนบ้านที่อยู่ริมน้ำอยู่แถวเกาะเกร็ดน่ะพังจมน้ำไป3หลังค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมเจ้าหน้าที่การท่านะคะเขาจะต้องรีบออกไปดูความเสียหายที่เกิดขึ้นนะคะเหตุการณ์นี้ไม่ได้มีภาพว่าเรือลากจูงเนี่ยมันเข้าไปชนบ้านได้ยังไงแต่ พังแบบนี้แล้วคุณผู้ชม
โอ้โห
จมหายลงไปในน้ำแบบนี้เลยและเกิดขึ้นกลางดึกตีหนึ่งค่ะที่เกาะเกร็ดจังหวัดนนทบุรีคือเรือหัวลากที่บรรทุกสินค้าและเป็นของหนักๆทั้งนั้นเลยนะแผ่นยิบซ้ำน้ำหนัก 5,000 ตันพุ่งใส่บ้านเรือนประชาชนที่อยู่ริมน้ำค่ะทีนี้พุ่งใส่ตอนตีหนึ่งช่วงเช้าเจ้าหน้าที่กรมเจ้าท่าและการไฟฟ้านครหลวงเข้าไปตรวจสอบพบว่าบ้านได้รับความเสียหาย3หลังเขาปลูกติดกันเลยนะ พังถล่มลงไปในน้ำแบบนี้เลยคุณผู้ชม
โอ้โห
นอกจากนี้เสาไฟฟ้าหักโค่น1ต้นและมีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย2รายค่ะคุณไพรัตน์รอดเจียมหนึ่งในเจ้าของบ้านที่พังเสียหายเล่าให้ฟังว่าตอนนั้นน่ะตัวเขากับคนในบ้านนอนหลับอยู่ก็ตีหนึ่งอ่ะคุณได้ยินเสียงดังโครมแล้วน้ำท่วมเข้าบ้านเลยทะลักเข้ามาในบ้านเลยสูงขึ้นเรื่อยๆจนถึงก็อกต้องหนีออกมาทางหน้าต่างอะค่ะ
ค่ะ
บ้านหลังนี้ก็ปลูกเสร็จใหม่ๆด้วย
โอ้ย
7-8 ล้านคุณคะ
โห
และพังแบบนี้และนอกจากนี้คุณไพรัตน์บอกว่านี่เป็นครั้งที่2แล้วที่เจอเรือชนบ้านไปฟังเสียงคุณไพรัตน์ค่ะ
ก็ได้ยินเสียง บ้านโคมคามโคมคามโคมคามไม่รู้คืออะไรไง
อ่า
ตำรวจทีเรือชนก็ลงมาจากในห้องก็น้ำท่วมประมาณหน้าอกแล้วอ่ะ
อืม
ครับผม
สภาพบ้านเป็นไงครับที่เรา
พังหมด
พังหมดเลย
ครับ
ตกใจไหมฮะ
ตกใจออกไม่ถูกไม่รู้จะออกทางไหนต้องออกหน้าต่าง
อ่า
เพราะตาไม่ดีมองไม่เห็น
ครับ
แล้วไฟก็ดับหมด
ครับหลังจากนั้นพอตั้งสติได้แล้ว
ครับผม
รู้ว่ามันเกิดอะไร
ก็รู้ว่าเรือชน
อืมกว่าจะรู้ว่าเรือชนน่ะเนาะ
รู้ตอน
ก็ชนไปแล้วอ่ะ
แล้วน้ำมันถึงอกแล้วอ่ะ
เนี่ย
นี่ไง
คนขับเรือลากจูงค่ะชื่อว่านายสาครมัคควันอายุ30ปีนะคะมาพบเจ้าหน้าที่กับแฟนสาวบอกว่าสาเหตุมันเกิดจากพวงมาลัยเรือมันขัดข้อง
อืม
ไม่สามารถควบคุมทิศทางได้ทำให้เรือพุ่งชนบ้านแบบนี้
อืม
ถามว่าเสพอะไรหรือเปล่าเมาหรือเปล่าเขาบอกเขายืนยันนะเขาไม่ได้เสพยาเสพติดแล้วก็ไม่ได้มีอาการหลับในอะไรเลยนะเขาบอกยินดีจะรับผิดชอบค่าเสียหายทั้งหมดแม้ว่าเจ้าของเรือจะไม่รับผิดชอบก็ตามส่วนกระแสน้ำตอนนี้ที่ไหลเชี่ยวในแม่น้ำเจ้าพระยาเขาก็บอกมันเป็นส่วนหนึ่งเหมือนกัน
ครับ ก็ด้วยนะ
ที่ทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถควบคุมพวงมาลัยได้และมันไปบวกกับพวงมาลัยมันเสียมันก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
ว่าไม่ง่ายนะแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยถ้าไม่มีประสบการณ์เนี่ย
ใช่
ค่ะ
คุมเรือยากนะ
และโดยเฉพาะทางโค้ง
โอ้โฮ
และเรือหนักเรือเขาหนัก 5,000 ตันเหรอคุณ
ค่ะ
นั่น
ตำรวจสภ.ปากเกร็ดรับแจ้งความอยู่ระหว่างการสอบปากคำนะคะเบื้องต้นเข้าข่ายขับขี่เรือโดยประมาทเป็นเหตุให้ทรัพย์สินเสียหายส่วนทางด้านของกรมเจ้าท่าเองค่ะจะเร่งตรวจสอบข้อเท็จจริงทั้งหมดเพื่อระบุความผิดและพิจารณาบทโทษต่อไปช่วงนี้นะคะก็จะต้องถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่วงที่จะต้องระมัดระวังในการสัญจรทางเรือคือแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นแม่น้ำสายหลักนะ
ครับ
ใช่
ที่เขาใช้ขนของและโดยเฉพาะขนหนักๆขนเกลือขนทรายขนของที่มันมีน้ำหนักมากๆอ่ะ
อืม
ช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังมันควบคุมยากอ่ะ
ค่ะ
ส่วนเรื่องนี้ฮะ